สวัสดีครับนายสุวิจักขณ์ ปานบ้านเกล็ดนะครับ วันนี้ผมจะนำเสนอ ทำไมเบตาดีนบวกวิตามินซีน้ำถึงกลับมาเป็นสีใสนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะครับอย่างแรกเลยต้องมีวิตามินซีเบตาดีน แล้วก็ แก้ว2ใบที่มีน้ำครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ เทเบตาดีนไปในแก้วใบหนึ่งครับสักใบได้ เทไปให้น้ำเปลี่ยนสีเลยครับ นี่น้ำมันเป็นสีดำอย่างนี้ ต่อไปก็ วิตามินใส่วิตามินซีไปในน้ำนี่นะครับ ของผมเป็นแบบ แคปซูล เพราะงั้นต้องแกะแคปซูลก่อน แค่นี้ก็ได้แล้ว นี่ครับ รอดูนะครับ ถ้าผมใส่วิตามินซีที่ผสมน้ำเข้าไป เบตาดีนผสมน้ำนี้จะกลับเป็นสีใสครับ เทนะครับ 1 2 3นี่ ที่น้ำกลับมาเป็นสีใสได้ครับเพราะวิตามินซีมีกรดแอสคอร์บิก ซึ่งถ้าทำปฏิกิริยากับไอโอดีน จะเปลี่ยนไอโอดีนเป็นไอโอดีนไอออน ไอโอดีนไอออนคือแบบนี้นะครับ ไอโอดีนไอออนจะมีฐานะจะเป็นสารที่ไม่มีสี ถึงจะไม่มีสีครับ มันดูเหมือนมะเปล่าข้างในแต่กินไม่ได้ครับ กินแล้วตายเหมือนกันครับ และนี่คือเหตุผลนะครับ ที่ทำไมวิตามินซีบวกไอโอดีนถึงกลายเป็นน้ำ สีใสแบบนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ครับนี่ครับ